เบิ่งไก่ป่าครับพี่น้อง ไก่ ไก่ป่ารึอิหยังบุครับ คือนกนี่ล่ะครับ อยู่ในป่าปาล์มพู้นครับ เป็นหมู่เลยครับพี่น้อง จ๊อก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  เขาเอิ้นอิหยังเอ่ย ไก่รึ ไก่ ไก่อิหยังล่ะครับพี่น้อง พู้น ในป่าปาล์มพู้นครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งครับ เป็นหมู่เลยครับ ย่างเป็นหมู่เลยครับพู้นพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เป็นหมู่เลย อ๋อ ไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วพี่ พี่น้องไปแล้ว อู้ แล่นไปอีกแล้วพี่น้องแล่นไปอีกแล้ว อู้ ดึงตัวหนึ่งมาอีกแล้วครับพี่น้อง สีขาวตัวนี้ อู้ แล่นอยู่แล่นอยู่ ชมนกครับพี่น้องชมนก ชมนกในป่าปาล์ม ไปแล้วพี่น้องไปไสบุ ไปเบิดแล้ว อู้ เสียงฮ้องอยู่เสียงฮ้องอยู่ครับ ได้ยินเสียงฮ้องอยู่ ลงไปบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยลงไปถ่ายใกล้ๆมันทากหลายโพด อยู่ในป่าปามพู้น แห้งแล้งอีกแล้วครับพี่น้องฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วถั่วฝักยาวผมปลูกไว้นี่ ปลูกถั่วฝักยาวใส่กับต้นอันนี้เลย ต้นบอน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว จอบเบิ่งนก สงสัยมันลงมาหากินน้ำแล้ววะ ได้ยินแต่เสียง ไปไสเบิดแล้วบุครับ มีแต่เสียงร้องแตกแซวๆ ไสมันนอนอยู่นี่ล่ะวะ ไปหาเบิ่งบักพริกพี่น้อง แห้งแล้งคักหลายครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเคยเห็นบ่หมากอิหยังนี่ครับพี่น้องนี่ เนี่ย เป็นแสกเป็นแสกเขาเจ้าว่าดาว คือดาวนี่แหมครับ กินได้เดะเนี่ยครับพี่น้องนี่ แต่ว่าอย่ากินหลายครับพี่น้องมันเมากินกับป่น กินกับป่นกินได้เนาะครับ เปรี้ยวออกหวานหวานจักหน่อย โอ้ยบักพริก พริกกำลังออกดอกออกลูกอีกแล้วครับพี่น้องเบิ่ง แตกออกมาใหม่เบิดแล้ว เออ บางหนึ่งเก็บไปก็ชุดหนึ่งแล้ว ตอนนี้กำลังออกดอก ออกดอกใหม่ กำลังออกดอก กำลังดกอีกแล้วครับพี่น้อง บักพริกนี่ได้กินโดนอยู่นี่ผมว่าปลูกไว้ พอได้กินอยู่ พอสุดนี้ออกใบบัดออกใบมาอีกแล้ว ครับพี่น้อง ดกคัก กำลังออกลูกใหม่ โอ้บักฮุ่งสุก เออ เน่าแล้วมั้งเนี่ยผมว่า ฮุ่งสุก โอ้ยออนซอนผักกะแยงพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ คัก ผักกะแยง ปลูกไว้ มีผักคันจองพร้อม สองถาด อีน้ำแห้งแล้วตัวนี้ โอ้สิได้เอาน้ำใส่ไว้อีกตัว ผักกะแยงไปกินฮอดแล้งฮอดฝนครับพี่น้องจักหน่อยแก่นี่ผมก็สิตัดออกอีกครับ ตัดถิ้มไปเลยครับพี่น้องให้มันแตกใหม่เนาะครับ ได้กินตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ สวัสดีครับ